Apo so cute. เดี๋ยวอาโปจะมาแกะ CRYBABY Monster Tears ค่ะ มีตัวปกติ 12 ตัวนะคะ มี Secret 1 ตัว แล้วก็มี Super Secret 1 ตัวค่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ Secret บ้างไหม อันนี้น่ารักเนอะ เป็นแบบ เป็น monster อาโปอยากได้ตัวไหนเอ่ย
อยากได้ ตัวนี้แล้วกันค่ะ ไม่ก็ตัวนี้
แม่อยากได้ตัวเขียวๆอะค่ะ
อันนี้ อันนี้ค่ะ
ข้างล่าง ข้างล่าง อันนั้นแหละค่ะ Big Boy ใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะได้ตัวไหนนะคะ ลองเขย่าดูหน่อยสิ หนักไหม
นิดหนึ่งค่ะ แต่ไม่เยอะ มาแกะกันค่ะ
มีกาวแน่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลุ้นลุ้น อันนี้จะดูการ์ดก่อนหรือดูตัวก่อนคะ
การ์ดก่อนค่ะ
ดูการ์ด ลุ้นการ์ดนะคะ
เอาเลยกันค่ะ 1 2 3 ตัวนี้ค่ะ
มัมมี่ Lady Mummy นะคะ ได้มัมมี่เลย แล้วขอดูตัวหน่อย
ใช่ นี่ค่ะ
<laughs> มีน้ำตาด้วย Cry Baby นะคะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
หมุนดูหน่อยค่ะ ขอหมุนดูหน่อย ก็พันผ้าสีขาวเนาะ มัมมี่ <laughs> เป็นมัมมี่ แต่ยังมีความทาตาสีฟ้า <laughs> โอเค
มีอะไรอีกหรือเปล่าคะ อ๋อ มีนี่อันค่ะ
อะไรเอ่ย
เป็นฐานกับอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ลองดูนะคะ อ๋อขา
อันนี้น่าจะเป็นตัวที่
ใส่รองเท้าส้นสูงด้วยนะคะ ใช่ไหมอ่ะเนี่ยใช่นั่นไงใส่รองเท้าส้นสูงด้วย
ใช่ค่ะ ตัวนี้มันเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าอาโปจะมาแกะกล่องสุ่มอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ